เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้กับ Legends of YMIR ครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับจะนำพาเพื่อนๆนะครับไปสู่วิธีการไปฟาร์มจุดไหนที่ดีที่สุดและมี อี เอ็กซ์ พี เยอะที่สุดครับและในส่วนของเรื่องของสายเติมน้อยสายฟรีนะครับช่วงเลเวลสามสิบห้าขึ้นมาเนี่ยการเร่ง อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะครับเราเนี่ยก็ต้องทำตัวละครกันด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวละครเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของการฟาร์มพร้อมที่จะมี damage ด้วยนะครับในการฟาร์ม monster ซึ่ง monster เนี่ยค่อนข้างหนาเนาะถ้าเราไม่ทำตัว damage ด้วยนะครับเอาล่ะมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยฝากในส่วนของจากกิจกรรม เอส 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 Streamer นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโค้ดของ BL Gamer นะครับเพื่อนๆสามารถกรอกโค้ด BLgamer Sharp แอล วาย หนึ่งห้าเก้าเจ็ด ครับโดยการกรอกเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ Login Gmail ตัวละครของเพื่อนๆครับที่ทำการเชื่อมต่อกับตัวเกมอยู่แล้วและถ้าใครนะครับเติมแพ็กอะไรก็แล้วแต่ในเกมเราจะได้รับ seed กลับมาครับเพื่อเป็นการ support ให้กับสตรีมเมอร์ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนผมเพื่อนๆก็สามารถใส่โค้ดตรงนี้ครับเป็น บี แอล sharp แอล วาย หนึ่งห้าเก้าเจ็ด ครับสามารถกรอก seed ของตัวเองเข้าไปได้นั่นเองครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน easycard Top Up สามารถเติมได้สามช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ Line แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันจากห้องแรกครับเราเข้ามาชั้นที่หนึ่งนะครับผมแนะนำว่าต้องเป็นชั้นที่หนึ่งก่อนนะอ่าถ้าเป็นไปได้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกอินเตอร์เพราะว่าอินเตอร์เนี่ยมันจะได้ item ในส่วนของชิ้นส่วน gWEMIX ด้วยเพื่อที่จะนำไป earn ได้นั่นเองครับถ้าเรามานะครับก็เลือกเป็นชั้นหนึ่งซึ่งชั้นสองนะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเพราะว่า monster มันตีแรงและก็เราเนี่ยจะยืนไม่ไหวเฉพาะคนที่เติมเท่านั้นนะครับถ้าสายฟรีสายงบน้อยตอนนี้ณปัจจุบันแนะนำว่าให้มาชั้นที่หนึ่งก่อนครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องไปเลือกห้องประสบการณ์นะครับซึ่งห้องประสบการณ์ของเราที่เราจะเลือกเราต้องเลือกให้ถูกด้วยนะครับอาซึ่งห้องแต่ละห้องเนี่ยจะบอกเราว่าเป็นชั้นยอดหรือทั่วไปแนะนำว่าให้เราเลือกห้องประสบการณ์ที่เป็นชั้นยอดครับ อี พี มันจะได้เยอะกว่านะครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องประสบการณ์แบบทั่วไปเลเวลยี่สิบห้าผมจะให้เพื่อนๆดู อี เอ็กซ์ พี นะครับที่ได้รับนะ ห้องนี้เนี่ยจะได้น้อยมากๆนะครับได้ ห้าพันสี่ร้อย ซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าเรานะครับจะฟาร์มห้องนี้ค่อนข้างที่จะไม่คุ้มครับ monster มันยังมีน้อยเกินไปนะครับแล้วก็จำนวนที่เราเนี่ยสามารถสังหาร monster ได้ไวด้วยนะครับมันก็เลยไม่คุ้มนะแต่ถ้าเราจะไปฟาร์มนะครับก็ให้เลือกเป็นชั้นยอดนะครับตั้งแต่เลเวลยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดนะครับสำหรับห้องนี้นะครับก็คือห้องชั้นยอดครับ ชั้นยอดที่เป็นเลเวลยี่สิบห้านะครับตรงนี้เนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่าทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะได้ตัวละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ครับเราก็เห็นตรงนี้เนาะถ้าเป็นห้องนี้ต้องมาสองคนนะครับในห้องความร่วมมือมาสองคนต้องมีคนที่ล่อ monster นะครับแล้วก็เก็บกล่องด้วยเอาละครับห้องที่เราต้องการที่สุดนะครับก็คือห้องชั้นยอดประสบการณ์เลเวลสามสิบครับ ตรงนี้เนี่ยจะคุ้มที่สุดนะครับและแต่นะครับผมคนเนี่ยก็จะเยอะเหมือนกันนะครับคนจะเยอะเหมือนกันนะทุกคนเราก็ต้องหาตำแหน่งที่ฟาร์มนะครับที่ไม่ทับที่กับชาวบ้านเนาะเนี่ยเราก็เลือกประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ตั้งฟาร์มเลยครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ อี พี ต่อตัวที่ได้เอาละครับต่อไปเราจะไปเลือกในส่วนของอ่าเดี๋ยวผมขอตีบอสก่อนนะครับก่อนจะไปหัวข้อใหม่เนาะ ดันที่สองนะครับที่ผมแนะนำก็คือในส่วนของอินเตอร์หรือวิหารแห่งกาลาแต่ตรงนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า monster เนี่ยตีแรงมากๆซึ่งถ้าเราจะไปนะครับเราต้องเตรียม buff เตรียมยาอะไรให้ดีๆครับซึ่งชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเลเวลสามสิบห้านะครับถึงจะเริ่มเข้าได้ซึ่งหลังจากที่เราเข้ามาครับแนะนำนะครับผมให้เรานะครับเลือกจุดฟาร์มนะครับที่ดีๆเนาะ ที่ไหนก็ได้นะครับที่ไม่ทับกันนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปเป็นที่ทับกันนะครับเพราะว่าถ้าทับกันแล้ว อี พี มันจะถูกหารนะครับมันจะถูกแบ่งเนาะ ซึ่งข้อดีนะครับใน dungeon นี้ เราเนี่ยจะมีโอกาสนะครับในการ drop ของที่ดีมากๆ หนึ่งก็คืออุปกรณ์ฟ้าครับที่เราจะสามารถนำไปขายได้เป็น เอ็น เอฟ ที ได้นะครับในส่วนของ skill นะครับ skill แต่ละอาชีพตอนนี้เนี่ยราคามันยังค่อนข้างแพงนะครับถ้า skill drop นะให้เรากดดูตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม สองพัน เพชรเลยนะครับในเซิร์ฟของผมอ่าลองดูตัวนี้ก็ได้นะครับ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับนี่ก็คือ อี เอ็กซ์ พี นะครับใน dungeon วิหารแห่งความโกลาหลนั่นเองครับผมอ่าอันนี้ก็คือ อี พี นะครับที่จะได้ต่อ monster dungeon ที่รองลงมานะครับจาก Valkyrie เอาละครับอีก dungeon หนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือ Valhalla เหมือนกันครับก็จะเป็นโฟกแวงนะครับผมตรงนี้ ดันนี้เนี่ยมีข้อดีนะครับแล้วก็ความสำคัญนะครับ คืออะไรครับก็คือเราเนี่ยจะสามารถหา Amber ได้นะครับ Amber เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญเนาะซึ่ง Amber นะครับเราสามารถดูได้ว่าเราหาได้จากไหนนะครับหนึ่งก็คือหุบเขานะตรงนี้นะครับสองก็คือหอแห่ง Valkyrie ครับอาก็จะเป็นห้อง Amber ที่เราสามารถขุดได้เลยสามก็คือดัน Valhalla ที่เป็นโฟกแวงตรงนี้ครับผมอาเราก็จะสามารถได้วัตถุดิบที่สำคัญด้วยอาถ้าเราปั๊มบอสได้ก็ดีนะครับ ให้เราดูที่ map ตรงนี้ก็ได้ครับ ให้เราวิ่งลงมาตรงนี้ก็ได้นะ เออ วิ่งลงไปเลยนะครับ อยากไปที่ไหนก็วิ่งไปเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีตัวบอสอยู่ใน map นะครับผม ให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราอยากจะตีบอสตัวไหนเนี่ยไปเลยนะครับ แนะนำว่าตอนนี้นะครับให้เราอยู่ที่บ่อ สามสิบห้า ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปบ่อ สามสิบเจ็ด นะ ถ้าเราปั๊มบอสไม่ไหวเดี๋ยวเราแตกฟรีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย dungeon นี้นะครับมันยังเหมาะอยู่นะครับที่จะฟาร์ม เพราะว่าอะไรครับ อ่า จำนวนคนนะครับยังเข้ามาไม่เยอะเท่าไร อ่า สมมุติว่าผมจะฟาร์มนะครับ เราดู monster นะ ที่เราจะได้นะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ดันนี้เนี่ย ซึ่ง Def ของ monster เนี่ยมันค่อนข้างเก่งกว่า สอง dungeon ที่แล้วที่ผมพูดมานะครับ เราจะเห็นว่านะครับ อันนี้ก็คือ monster เนี่ยแค่ monster สามสิบห้า นะครับ แต่มันค่อนข้างหนามากๆนะครับผม หนามากๆ เราต้องทำ damage นะ อี พี นะครับก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย นะครับ ต่อตัวนั่นเอง อันนี้ก็คือถ้าเราฟาร์มทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ จากดันที่ สอง เราก็สามารถมาลงฟาร์มตรงนี้ได้นะครับผม ถ้าเรามี damage หรือมีพลังเราก็ไปตีบอสแบบนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วดันนี้นะครับ เขาเนี่ยมาทำการตีบอสโดยเฉพาะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผม ด่านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะใช้เวลาตรงนี้เนี่ยเพื่อ warp มาตีบอสนั่นเองครับใน map นะ ทีนี้นะครับอีก dungeon หนึ่งก็คือเขาวงกต ซึ่งเขาวงกตเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้มาฟาร์มเวลเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะฟาร์มนะ เราฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็น อี พี ผูกมัดนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ลองมาฟาร์มดูนะครับ ซึ่ง monster เนี่ยจะได้ อี พี น้อยมากๆนะ น้อยกว่าวาฮาร่าเลยนะครับผมในเรื่องของ อี พี เนาะ อันนี้คือผมไป test หมดแล้วนะครับ เขาวงกตเนี่ยเอาไว้เวลาว่างนะครับ ที่เราลงดันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราค่อยมาฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะครับผมประมาณนั้น โอเคครับ ทั้งหมดนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย